กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคย และวันนี้ แอดมินก็ได้หยิบยกเรื่องราวคดีดัง ที่ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนับสิบปี แต่ใครที่เกิดทันในยุคนั้น ก็คงจะจำคดีนี้ได้เป็นอย่างดี โดยการหายตัวไปของ Lars Mittank ชายผู้ทิ้งทุกสิ่งเอาไว้ แต่กลับไม่พบร่องรอยของเขาแม้แต่นิดเดียว โดยจุดเริ่มต้นเรื่องราวของคดีนี้ต้องย้อนกลับไปในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดย Lars Mittank เป็นชาวเยอรมนี ด้วยวัยอายุเพียง ยี่สิบแปด ปี โดย Lars Mittank เป็นคนที่มีบุคลิกเรียบง่าย และเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง และยังรวมไปถึงการไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ในช่วงวันหยุดอีกด้วย โดยการเที่ยวล่าสุดของเขานั้น เขาได้ไปพร้อมกับเพื่อนห้าคน ที่รีสอร์ทโกลเด้นแซนด์ในบัลแกเรีย ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวในบริเวณนี้ ด้วยเหตุการณ์ในวันแรกนั้น ลาสและเพื่อนๆ ก็ได้ใช้ชีวิตพักผ่อนตามปกติบนชายหาดของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอล และเที่ยวคลับในยามค่ำคืน แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆของลาสสังเกตเห็นว่าเขามีอาการเบื่อหน่าย กับการที่ต้องมาเที่ยวแบบเล็กๆแบบนี้ โดยสังเกตเห็นลาสกินอาหารได้น้อยลง แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไปมากกว่านี้ และต่อมาในคืนวันที่ หก กรกฎาคม ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของการพักผ่อนและเพื่อนๆของลาส โดยพวกเขาได้นัดกันไปดูการแข่งขันฟุตบอลโลกที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งลาสเป็นแฟนคลับของทีมเวอร์เดอร์เบรเมน และจนกระทั่งในเวลาต่อมา ลาสก็ได้มีปากเสียงกับแฟนบอลชาวเยอรมนีกลุ่มหนึ่ง ซึ่งคู่กรณีของลาสก็เป็นแฟนบอลต่างถิ่น โดยแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่แข่งกับทีมบาเยิร์นมิวนิก แต่โดยอย่างไรก็ตาม การทะเลาะวิวาทในบริเวณนั้น ก็จบลงด้วยดีโดยหลังจากนั้น ลาสเขาก็ได้แยกตัวจากเพื่อนๆ และหลังจากเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ลาสก็ได้กลับเข้ามาในสภาพที่ถูกทำร้าย โดยเขาบอกว่าถูกชายฉกรรจ์สองคนที่ไม่รู้จัก ซึ่งตัวของลาสเองก็เดาว่าชายคนนั้นจะเป็นชาวรัสเซียและบัลแกเรีย โดยชายคนหนึ่งได้ต่อยไปที่เบ้าหูของลาสจนทำให้แก้วหูของเขาได้รับความเสียหาย โดยในเช้าวันรุ่งขึ้น ลาสก็ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลในเมือง และแพทย์ก็วินิจฉัยว่า แก้วหูของลาสได้รับความเสียหายและแนะนำให้ตัวเขางดเว้นการเดินทางโดยใช้เครื่องบิน เพราะเนื่องจากความกดอากาศอาจจะทำให้แก้วหูของลาสได้รับการเสียหายอย่างถาวรไปเลย หลังจากที่ลาสได้ยินคำนั้น เขาจึงได้ตัดสินใจให้เพื่อนๆเดินทางกลับเยอรมนีไปก่อน โดยที่เขาจะหาโรงแรมพักแถวนี้ แล้วบินตามเพื่อนไป ต่อมาหลังจากที่เพื่อนๆของลาสได้กลับไปหมดแล้ว ตัวของลาสก็ได้เริ่มต้นแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติ อย่างเช่น การเช็คอินที่โรงแรมใกล้สนามบิน ลาสได้เช็คอินที่โรงแรม Hotels Color Rana ซึ่งอยู่ใกล้สนามบิน และดูเหมือนว่าเขากำลังวางแผนที่จะบินกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ แต่ในค่ำคืนนั้น พฤติกรรมของเขาก็เริ่มแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากนั้นเพียงไม่นานตัวของลาสก็ได้โทรศัพท์ไปหาแซนล่าผู้เป็นแม่ของเขา และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง พร้อมกับบอกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยที่มีคนตามเขาอยู่ และขอให้แม่ของเขายกเลิกบัตรเครดิตทั้งหมด โดยการโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายของลาสเกิดขึ้นในเช้าวันที่ แปด กรกฎาคม โดยลาสได้ไปที่สนามบิน จากนั้นเขาก็ได้กลับไปพบแพทย์อีกครั้ง และตัวของลาสก็ได้โทรศัพท์หาแม่ของเขาเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับบอกว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้ลาสขึ้นเครื่องบินไป แม่ได้พยายามปลอบใจลาส แต่ทันใดนั้นสายก็ถูกตัดไปอย่างกระทันหัน เมื่อพนักงานเห็นลาส ตัวของเขาก็มีอาการตกตระหนักเป็นอย่างมาก และบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ฉันไม่อยากตายที่นี่ ฉันต้องออกไป ฉันต้องออกไป โดยในเวลาต่อมากล้องวงจรปิดของสนามบิน ก็ได้จับภาพลาสวิ่งออกจากอาคารผู้โดยสารอย่างรวดเร็ว โดยตัวของลาสได้มองไปบริเวณรอบๆราวกับกำลังถูกตามล่า ก่อนที่เขาจะวิ่งไปที่ลานจอดรถและปีนข้ามลวดหนามพร้อมกับหายตัวไปในทุ่งหญ้าและป่าบริเวณใกล้เคียง โดยในปัจจุบันการหายตัวไปของลาสยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ โดยตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาไม่พบแม้กระทั่งศพและร่องรอยในการหายตัวไปของเขาเลย จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือปีนี้นั่นเอง สำนักข่าวได้มีข่าวลือว่า พบชายคนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายลาส แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในที่สุด หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องศุกร์ นำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ